คุณผู้ชมคะ ตอนเนี้ยประเทศไทยกำลังฮิตทีวีดิจิตอลกันเหลือเกิน วันเนี้ยโอ๊บกับพี่คุกกี้จะทำให้คุณผู้ชมได้ดูทีวีดิจิตอลกันค่ะ
ใช่ค่ะ กับ Hot View ของเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่คะทีวีดิจิตอลนี่คืออะไรคะ
ทีวีดิจิตอลก็คือหลักๆ ก็คือการส่งสัญญาณที่เป็นสัญญาณดิจิตอล
ค่ะ
อืม
นะฮะ
แล้วทีวีดิจิตอลกับแบบธรรมดาเนี่ยแบบเก่าเนี่ยแตกต่างกันยังไงอะคะ
การส่งแบบดิจิตอลเนี่ย สามารถส่ง Data ก็คือข้อมูล
ค่ะ
ได้มากกว่า บวกกับการประหยัดพลังงานในการส่งมากกว่าด้วย
อ
นะฮะเพราะฉะนั้นการรับเนี่ยก็เลยรับได้ดีกว่านะฮะทั้งการเคลื่อนไหวแล้วก็นิ่งๆ
ืม
ดีกว่านี้ดีกว่าขนาดไหนคะพี่
ดีกว่ามากอะฮะเพราะว่าความละเอียดมันสูงกว่ามากได้ถึงขนาด High Definition เพราะฉะนั้นเป็นความละเอียดสูงนะซึ่งในขณะเดียวกัน Analog เนี่ย ไม่สามารถที่จะส่งความละเอียดสูงขนาดนั้นได้ แล้วก็การส่งช่องช่องหนึ่งเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยอย่าง Analog เนี่ยจะเป็น1ต่อ1ก็คือตัวอย่างนะช่อง 3 ก็คือส่งช่อง 1 ช่อง 7 ก็คือส่งช่องหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยการส่งดิจิตอลช่องหนึ่งเนี่ยในนั้นอาจจะมีช่อง 1.1 1.2 1.3 1.4 มันสามารถส่งได้หลาย ๆ ช่องมากกว่า 1 ช่องเหมือนแต่ก่อน
แล้วทีวีดิจิตอลมันจะมาอยู่ในรถของเราได้ยังไงคะ
ใช่
ทีวีดิจิตอลเนี่ยก็คือเป็นสัญญาณที่ส่งมาที่ไม่เหมือนเดิมถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีกล่องรับ นะกล่องรับกับเสา
ค่ะ
ที่รับสัญญาณเข้ามาผ่านกล่องตัวนี้ แล้วก็ขึ้นจอทีวีที่เรามีอยู่ในรถ นะฮะอันนี้หลักๆก็คือคร่าวๆเป็นอย่างนั้น
ความเสถียรของสัญญาณล่ะคะ
ดีกว่าอนาล็อกมากนะฮะเราจะสังเกตว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นอนาล็อกเนี่ยถ้ารถเคลื่อนไหวเนี่ยจะดูไม่ได้เลยนะฮะเป็นเส้นบ้างดับบ้างอะไรบ้างเนี่ยอนาล็อกเนี่ยเทคโนโลยีมันไม่ถึง
ใช่
นะฮะในแง่ของการส่ง Data เพราะฉะนั้นแต่ดิจิตอลเนี่ยรับได้ชัดแจ๋ว
ทำไมต้องเป็น Season by Loxley เท่านั้นนะคะ
ก็เพราะว่า Season Product ของเราเนี่ยทำมาเพื่อใช้กับ High Speed ใช้ในรถโดยตรง นะฮะเดี๋ยวต้องเท้าความนิดนึงก่อนว่าเรื่องของกล่องในบ้านกับกล่องในรถเนี่ยมีความแตกต่างกัน
ค่ะ
อืม
นะฮะอย่างแรกเลยคือเนี่ยอุณหภูมิในการทำงานในรถจะสูงกว่าอุณหภูมิในบ้านร้อนกว่า
ค่ะ
เพราะว่าเราเจอ
เวลารถจอด
ใช่
แดด
ใช่
เพราะรถเนี่ยมันวิ่งอยู่ตามถนนเนี่ยฮะ
เวลาขับอืม
ใช่ไหมในบ้านเนี่ยรับกับที่
ค่ะ
ไม่ได้เคลื่อนไหว
อ๋อจริงสัญญาณก็จะแบบไม่ได้แบบว่า
ใช่
อืม
เคลื่อนที่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวชิปประมวลผลในการรับเนี่ยจะต้องไวกว่าในบ้านเยอะเราใช้ชิป
เลยใช่ไหมคะ
Sony กับ Prime นะฮะซึ่งเป็นชิปที่ได้มาตรฐานนะฮะที่สุด ในสัญญาณดิจิตอลที่เป็น DVB-T2
อืม
ที่เมืองไทยเลือกใช้นะฮะในเรื่องของข้อแตกต่างนะฮะอีกสองประเด็นก็คือเรื่องของเสาเรามีเสาสองต้นด้วยกัน
ใน
สอง
ที่ช่วยกันรับ
รถด้วยเหรอคะ
ต้นเลยเหรอคะ
ใช่
คือทำไมต้องมีสองเสาอะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยรถเราเนี่ยเราไม่รู้ว่าวันไหนเนี่ยเราจะหันหน้าหรือหันหลังให้กับเสาส่ง
อ๋อ
ถูกไหมฮะ
เหมือนประมาณว่ามีสองด้าน
ใช่
เพื่อที่จะแบบแชร์กันว่าควรที่จะรับสัญญาณฝั่งไหน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ไหมเพราะว่าเสาส่งเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ตามรถนี่ ถูกไหมฮะ
เพราะรถเราก็ไม่รู้จะเลี้ยวซ้าย
ใช่ค่ะ
ใช่ถูกต้อง
เลี้ยวขวาไปตรงส่วนไหน
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญก็คือเรื่องของ heat sink เขาเรียก heat sink คือการระบายความร้อนของกล่อง
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยของเราเนี่ยระบายความร้อนได้ดี
ค่ะ
จะสังเกตว่าพวกกล่องอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้เนี่ยถ้าร้อนเนี่ยเวลาทำงานจะรวน ถ้าสมมติว่าร้อนร้อนมากๆเนี่ยมันจะรวนนะฮะ
ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในมันก็จะแบบว่าบกพร่องไปใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
พี่คะงั้นถ้าหนูจะถามถึงระยะเวลาการใช้งานนะคะหนูจะสามารถใช้กล่องรับสัญญาณตัวนี้ได้นานขนาดไหนอะคะ
อายุใช้งานเนี่ยเรามองว่าอย่างน้อยเนี่ย7 ปีถึง10 ปีนี่ไม่มีปัญหา แต่ด้วยความที่เป็น Loxley เนี่ยเราต้องให้หลักประกันสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าผู้บริโภคเนี่ยมากกว่าเราถึงยอมรับประกันได้ถึง2 ปี นะฮะ
มาถึงการติดตั้งกันมั่งค่ะมันจะมีความยุ่งยากมากไหมอะคะถ้าเกิดมาติดตั้งในรถยนต์เนี่ย
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไม่ยุ่งยากเลย ขอให้รถยนต์เนี่ยมีจอทีวีมาอยู่แล้ว เราก็เอากล่องดิจิตอลของซีซั่นเนี่ย สามารถต่อสาย AV in เข้าไปได้ นะต่อไฟต่อกราวแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับ
ก็คือไม่ได้ไปยุ่งกับระบบเก่าของเขาเลย
ไม่ต้องยุ่งกับระบบ
ก็สามารถติดตั้งได้ง่าย
แต่มีนิดนึงคือเรื่องของเสา
ๆ ค่ะ
คือเราจะต้องมี เราตอนทุกวันนี้ทาง Mirage เนี่ยได้เก็บข้อมูลการติดตั้งเสาของรถแต่ละคันเพราะว่า เราต้องเน้นเรื่องของการวางเสาในรถนะครับ เพราะว่ารถบางคันเนี่ย
ค่ะ
เสาเนี่ยอาจจะต้องติดด้านหน้า บางคันอาจจะต้องติดด้านหลัง หรือส่วนใหญ่ไปติดตรงกระจก อย่าไปโดนเหล็ก หรือว่าไปติดตรงชิ้นงานของกันชนไฟเบอร์อะไรพวกนี้ นะครับ แล้วข้อดีของเสาตัวของซีซั่นเนี่ยนะครับ คือเขาจะเป็นเสาที่กันน้ำ กันความร้อนอะไรทุกอย่างนะครับ แล้วที่ลูกค้าเราชอบมากคือว่าพอติดไปปุ๊บเนี่ยคุณจะไม่เห็นเสาเลย
อยากจะรู้แล้วแหละว่าอนาล็อกกับดิจิตอลมันจะแตกต่างกันขนาดไหน
แล้วเราจะวัดกันยังไงอะพี่คุกกี้
เราไปขับกันได้ไหมคะเฮียกับพี่แชค
ได้ครับเดี๋ยวไปลอง
ไปเลย
ไปกันเลย คุณผู้ชมคะเรามาเริ่มดูทีวีดิจิตอลด้วย Season by Loxley กันดีกว่าค่ะ
เริ่มต้นก็คือต้องสตาร์ทรถก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดจอนะฮะ ไม่มีอะไรยากเลย
ก็คือแค่เปิดเครื่องรอแป๊บหนึ่งใช้ได้เลยค่ะ
ใช่ ใช่ครับ พอดีจอตัวนี้เนี่ยถูกปรับไว้ที่ทีวีดิจิตอลต่อเข้ามาอยู่แล้ว เวลาเปิดขึ้นรถมาแล้วเปิดจอเนี่ย ก็จะได้ดูข่าวดูอะไรได้เลย ง่ายๆเลยรีโมทที่มากับชุด
อ๋อ
ของซีซั่นเนี่ยนะฮะ แล้วก็เราก็ตั้งตัวรับสัญญาณไว้ตรงนี้นะฮะ เวลาเรากดรีโมทเนี่ยก็เปลี่ยนช่องได้นะฮะ
เห็นชัดๆอย่างเงี้ยเป็นเพราะรถจอดอยู่นิ่งๆหรือเปล่าคะถ้าเกิดรถวิ่งล่ะคะมันจะยังชัดแบบนี้อยู่หรือเปล่า
ก็ต้องลองดู
ยังไปลองกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้รถก็เริ่มเคลื่อนที่กันแล้วนะคะตอนนี้ความเร็วที่ 20 ทีวีก็ยังชัดอยู่เลย
คุณผู้ชมคะตอนนี้เรากำลังถอยรถนะคะ ไปดูทีวีแบบอนาล็อกกันค่ะ ว่ามันจะชัดหรือเปล่าวะไปค่ะเฮียลุยเลยค่ะ เอาตอนนี้ก่อนดีกว่านะคะเฮียอนาล็อกของเรานี่ค่อนข้างจะแบบว่าซ่าและมืดมัวมากๆเลย นี่ขนาดยังไม่ได้ขับนะเนี่ยคุณผู้ชม
ก็พอใช้ได้ครับ
ขับแล้วโอ้โหสั่นเลยค่ะละรัวเลยค่ะ
40แล้วค่ะ หนูก็ยังดูได้สบายไม่กระตุกเลยอะ
ผมวิ่งเร็วหน่อยใช่ไหมฮะ
โอ้โห ยับเลยค่ะ ตอนนี้ <laughs> ไม่เหลือเลยค่ะคุณผู้ชม
60แล้วค่ะ ภาพก็ยังชัดแจ๋วอยู่เลยค่ะ
นี่ความเร็วที่60นะคุณผู้ชมไม่ชัดเลย
ครับนี่
<laughs> ก็คือซ่า
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นอุโมงค์แล้วนะคะเดี๋ยวเราดูกันดีกว่าค่ะว่าลงไปข้างล่างอุโมงค์แล้วเนี่ยสัญญาณจะยังปกติอยู่หรือเปล่า สัญญาณยังโอเคอยู่เลยค่ะไม่มีแทรกไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลยนะคะคุณผู้ชมทีนี้คุณผู้ชมก็เห็นแล้วนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์หรือว่าจะเป็นที่ความเร็วมากขึ้นเรื่อยๆก็ไม่มีผลกับสัญญาณเลยค่ะ คุณผู้ชมคะออฟ confirm แล้วค่ะว่าซีซั่น by Loxley ชัดยันร้อยจริงๆ
คุณผู้ชมคะกล่องทีวีอนาล็อกซ่าตั้งแต่ศูนย์แม้แต่ศูนย์ก็ยังจะซ่าค่ะคุณผู้ชม วันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียโร่และพี่แชมป์มากนะคะ ที่ให้พวกเรามาดูทีวีดิจิตอลแบบชัดยันร้อยค่ะ
แต่ตอนนี้ก็พักกันก่อนแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูสาวรับเชิญของเรากันเลยค่ะ